เอาแม่ เอา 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 โอ้ บ่เข้าดอกแม่ บ่เข้าดอก บ่เข้าดอก โชคชัยครับ สวัสดีทุกคน มาแล้ว มาแล้ว บัดนี้ มื้อนี้ผมยืนอยู่กลางทุ่งสะวันนา หรือว่านา หรือว่าบ้าน หรือสตูดิโอ หรือหยังก็แล้วแต่ครับ นี่ มื้อนี้มีกิจกรรมพิเศษวันวาเลนไทน์ สูบปลาวันวาเลนไทน์ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศม่วนๆ กินข้าวปลานำกันครับมื้อนี้ครับ มา น้ำเริ่มบกแล้ว สูบปลาพี่น้อง สูบปลาพุ่นน่ะ เอาแล้ววะ ง่าไม้มันหลาย ฮะ เตี้ย โอ้ย เอาน้ำบกกว่านี้ก่อน เอา ระหว่างที่รอเครื่องสูบปลา เครื่องสูบน้ำนะครับ กำลังทำหน้าที่ของมันเต็มที่อยู่ เฮากะมาเบิ่งพืชหลังนานะครับ แม่กับพ่อปลูกไว้นะครับ มื้อนี้บรรยากาศดีครับ บ่ฮ้อนบ่เอา เพราะว่ามีครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศดี หลังการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ พ่อกับแม่เพิ่นก็สิใช้ประโยชน์จากที่ดิน ให้มันเกิดประโยชน์ล่ะครับ <coughs> เพื่อบ่เป็นการถิ่มรกร้างว่างเปล่า อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการบำรุงดินนะครับ บ่เผาตอฟางนะครับ เพราะตอฟางนี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเลยนะครับ <coughs> ปกคลุมดินบ่ให้หน้าดินเสีย บางคนนี่เผาไฮ่เผานาเจ้าของนี่ ผมไปเห็นแล้วรู้สึกแบบ โอ้ย หดหู่ใจครับพี่น้อง ไปเผาเนี่ยก็คือการทำลายเด้พี่น้อง การทำลายอินทรีย์วัตถุ สัตว์สาวาสิ่ง กบเขียด บ่มีหม่องอยู่หม่องซ่อนล่ะครับ พี่น้อง เอาลายไป บัดนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนี่ครับ บักแตง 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 บ้านพี่น้องเอิ้นบักแตงหยังครับ แต่ภาษาไทยนี่ก็คือแตงไทยเนาะแตงไทย หน่วยสุกมันก็จะเป็นหน่วยเหลืองๆลายขาวๆ เฮาก็มักกินสุกกัน กินสุกเอาไปเฮ็ดของหวานนะครับแต่ผมนี่มักเอาไปตำนี่พี่น้อง <coughs> ตำใส่อีปูน้อยสมัยเด็กๆน้อยนี่อุ้ย ใส่แมงละงำดิบสดด้วยนะครับเพราะว่าสมัยนั้น สารเคมีมันยังบ่หลาย มันยังบ่หลายคือซุมื้อนี้ไอ้บักกอกบ่ทันสุกนะฝานใส่ฝานใส่สด เข้ากันปานหยังนะครับพี่น้องตำบักแตงนี่ วิธีการก็คือว่า พอแต่หลังการเก็บเกี่ยวแล้วนี่ หว่านบักแตงเลยครับหว่านในบักแตงเลยแล้วก็ไถกบเลยครับบ่ต้องไปเผา ไถกบทีเดียวเลยครับบ่ต้องไปคาดอิหยังให้มันยากให้มันยุ่งยากเนาะ เพิ่นเกิดแน่บ่เกิดแน่ก็บ่เป็นหยังครับ เขาได้กินก็ดีไปฮะบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเป็นการไถกลบต่อฟางเนาะเลยพี่น้องนี่หน่วยหน่อยนี่นะครับนี่ครับนี่ครับ นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว สำหัวแม่ <coughs> แม่มือเลยครับ เอานี่แหละครับพี่น้องพืชหลังนาที่เฮา <coughs> นำมาเสนอให้พี่น้อง บ่บัด โอ้ โอ้ มา แม่ง หักบ่ โอ้ นี่ได้ใบตองบัดเนี่ย
เดี๋ยว แม่นปลาตองก็มาสิ
ป่าตองเอา
แม่นครับ
โอ้ย ตองปลาสลิด ปลาสลิด อ๋อ
บ่ครับบัดนี้คันเฮาเฮ็ดจังซี่มันยังบ่เข้าห้อยแหม
เฮ้ย นี่ยังล่ะ กินบ่ จะไปเฮ็ดแม่จะไปเฮ็ด ก็ถือกหรอก เออ อ่านเก็บยังเงี้ยว่าถือกหรอก
ตื่นมาหลายไปทางไหนบ้างนี่มันเขาไม่ทำ หลาย
อ๋อนี่ใบตองนี่แล้วนี่ ขวดเอาเบิดนั่นแล้วพอเราแสดงมันสุกเสียงอยู่เบิดดิ
เอาขึ้นมาเดี๋ยว อันนี้เขาจะจับใส่ของ เพราะว่าตัวนี้ตัวนี้เขาจะมาใส่
เอา
จับทันบ่
โอ้ยบ่ทันเสยวะ โอ้ยเก่งเนาะ
ไว้นะ ไปขนาดนี้
พูดแล้วมันเข้าใบตองไปเลย
โอ้ยทำหมดจัด
โอ้
โอ้ย
เอา
เนี่ย เจ้า
เอา อยู่ปานยังบัดเนี่ยมึง นี่กูใส่ถุงมือมาอย่างดี
เอา
นี่มึงบ่เมินน่ะ ลองเบิ่ง
ตัวนี้
เออ พ่นพ่น ทันมันออก ทันมันออก ทันเฮ้ย ทันบ่
นี่
โอ้ เอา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 เนี่ย
โอ้เนี่ยตัวนี้
ออก
เนี่ย
เอาออกออกเบิดเลยมันออกนี่
เนี่ยโอ้ย โอ้ยตัวนี้ โอ้ยพี่น้องครับตัวบักงี้เลย เฮ้ย รุดพวง
โอ้ย
ปลาหนังเอาที่หลัง
เออ
เอาปลานี่กันปลาเก็บกันปลาคอ โอ้ไหมลุง
โอ้ นั่น
โอ้นั่นนั่นเดี๋ยว
โลโลโล ไซโลไซโล โอ้ยไปเอาท้อนในน้ำน่ะนะ
เดี๋ยวเนาะนี่คือเขา ทำว่าดินแก่นมัน เอา แม่
ไป
เดี๋ยว
โอ้
โอ้แม่ นี่แง่แต่
โอ้ย
แง่ขนาดนี้พอ โอ้ลำโลกับนี่กัน บ้านนี้นี่กันนี่ เขาไม่ได้นี่ ทำ
เอานั่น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 
นั่น
นั่นนั่นเอา
นั่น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 
เอาอยู่อยู่อยู่
ครับพี่น้องดู
อยู่
แม่
โอ้ย
เอานี่
เอาเออ
คอ จะเป็นดีไหม
ไปก่อน นี่มันยืนรัดอยู่นี่มันจะเข้าโกนน่ะ
ขอได้ขอได้ขอได้
เออนั่นละคือว่าใส่เกลือบูดนั่น มัน ฮะ
ไปเลยว่า ไป
มันจะเถือกน้ำเด้ ระวังมันจะเหยียบเด็กกันนะความหมายอ่ะ
แม่ครับผม
เออ
อะไร
ตอก มันบ่เขา แต่บ่ บ่ไหวบ่อยู่ว่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
จะเปล่า ไหนแค่มันค้าใบไม้สะท้อนก่อนนั่น
เอา มีวิ่งอีกบ่นี่
นี่จ้ะ
ไม่ป้าถือมีร้อน
ได้ยัง
เที่ยง
ผ่านไปพ้องของห้องใส่กัน
เร่งเร่ง อย่างไร
เอาเร่ง
คืนไหม โอ้ยขวาใส่คนเอ้ย
เร่งโมเมนต์ดับ
เร่งเนี่ยครับ
บอก
เออเมื่อคืนนะผมบอกให้เร่งคือผมมัน ท่อนน้ำไหม
ใบไม้มันหลายสำพอมันน่ะนั่น
ผมบอกว่าอย่าด่าว่าการสตาร์ทมันมาเดิน
บ่เห็นมันบ่อนแหม่วางสิบ่มี
นี่ซ้อนเอานี่
แล้วผมนะ
นี่ซ้อนยืนอยู่หันนึกเงินซ้อนซ้อนซ้อนมาเนี่ยซ้อนเอา
เลยตัวหนึ่ง
เอา
เมื่อย ไม่ใช่น่ะ
ซ้อนขึ้นถึงๆตัว
เห็นกับก้อนนี้
แบบได้ค่ะ
มันบ่เห็นมันล่ะเห็นมันไปแล้ว เอาแม่เอาเอาเอา เอา
ตายยังเนาะ ว่านะ ปลาดุก มากันจับปลาดุกไป วันนี้สิมาหาปลาค่ะพี่น้อง หาปลาก็ยังจะไปเทบอลนี่แหละค่ะ
ถือไว้เห็นนะเอาถือไทยนะ
อะไรผมเปิดได้ผมไปยังมันผมไปยังหรอก
ถือไทย
มันอยู่น้ำผมดิ ลูกเปิดด้วย
อยากได้มีดเด้
เดี๋ยวน้ำมันดูดไปมันจะไปของมันดอก เดี๋ยวผมจะไปดูแลตัวนี้ให้นี่ของกระโหลกนี่น้ำมันลงไป
มาเอาเร็ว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 
ว้ายเฮ้ยได้เยอะตัวนึง เอาใส่ค่ะ
เฮ้ เอาไปพุ่นใส่คู่พุ่นคู่พุ่น อย่าไปจับมันเด้อคู่
เขาต้องเอาน้ำมันตัวไงเนาะ
เจ้าป่า
เลี้ยงได้เลี้ยงได้เลี้ยงได้
เล่นกินนะ
ปรากฏปรากฏคอนปรากฏคอนพี่น้องปรากฏคอน ปรากฏคอนนั่นเอาแม่เอาแม่เอา
ว้ายครับตัวใหญ่
โอ้
ปลาตัวใหญ่เลยเนี่ย พี่น้องเบิ่งอันนี้ค่ะ
เออนี่ปรากฏไงเหลืองหุยหุย
มก
โอ้ยต้มสมแล้วเนาะคุณอ่ะโอ้ยพี่น้อง
เลี้ยงได้เดี๋ยวมันไปเองของมันดอก
ฝีมือตักสองในหนึ่ง
โอ้ นี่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  เอาอีก
โอ้ย เอื้อ ตัวเดียวคือเก่า
เออไปไปก่อนไปไปก่อนไป
ยังค่ะ
<laughs> ได้บ่ ได้บ่โอ้
นี่ตั้งแต่
นี่มันจะผม
อะไรมันง่ายๆดอก เอาขวดใบไม้ขึ้นเนี่ยเว้ยเออ ขวดใบไม้ออกน้ำมันจะได้ใบไม้ออกเออ
มันเอาปากกาเนี่ยนี่เสียค่ะเราไม่ต้องตรงนี้หรอก เดี๋ยวหาปากกาเนี่ยครับ
ขวดใบไม้ออกน้ำ
เลี้ยงลงเลย เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ขวดลงต่ำๆเลยเออ เออ นั่นนั่นนั่น ไปปะ
เฮ้ย
นี่อยู่ใต้ลูกขาคน
เฮ้ย ยังนี่
ปลาคอเอา
มายัง เดี๋ยวยังนี่มุดเลย มายัง เมื่อนตุยลุยเลยค่ะนี่
ปลาบ่วะ
เหยียบลงนี่บ่แม่นบ่แม่นหนุ่มๆเลยเด้ลงไปนี่นี่
นี่ โว้ย เอา ขวดเบิ้ง
บ่กล้าจับ
มันบ่มี
นี่บอก โอ้ย ว้ายว้ายเอาไปเอาไป เอาเอา
โอ้ คือตัวน้อยแท้มากซ้ำนั่นบ่
เดี๋ยวตัวใหญ่ค่ะ
ปลาสลิดปลาสลิดแม่งก็งามแต่ว่าปลาสลิดไหม โอ้ย
ปลายังอะค่ะ ปลาสลัด
ปวดไหมเพื่อนร้อย เลือดโตเลือดโต
เอาช่วงเวลานาทีทองมาแล้วครับ วัด <laughs> น้ำมันก็ต้องเข้าละ สูบยากจังน้อยพี่น้องเอ้ยใบไม้มันหลาย
แถมไม่ขม
แต่ว่าป่าเนี่ยคอนอยู่นี่แหละครับ ปลากด ปลาคดปลาคอมาผู้ใดใช้ปลาคอเอา
นี่
เอาหอมแม่ผู้ใด โอ้
นี่
โอ้ ยังโมเมนตัวใหญ่นี่นั่น ยังโมเมนตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ยังโมเมนตัวใหญ่กว่านี้
ตัวใหญ่ใส่ใส่
เอานี่มองเก้านี่ละ
ใส่พุ่นลูกใส่พุ่น
ฮะ
ไอ้ตัวนั้นก็ฟ้าแหม
ว้ายนี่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 
อย่าเพิ่ง <laughs> เพิ่ง
จะเจออะไรตัวนั้น
เอานี่ เอาเปิดอันนี้ออกให้เปิดอันนี้ออกให้เนี่ย เปิดอันนี้ออก
ว้ายเป็นอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอะไรล่ะ นี่เนี่ย
อย่าไปเปิดออกอย่าไปเปิดออก
โอ้มันออก
ระวังเด้อมันมีเงี้ยงอ่ะนะ
ว่าไง
เอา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  เอาเอา งุ้มไว้งุ้มไว้
มาหนูเดียวบอกว่าไง
เออเอาเอาเอา
ได้
เอา
ไป
<laughs> เอา
ได้นี่นะส่วนมัน นี่นี่นี่ เฮ้ยมันเนียน
แล้วโอ้ยปลาทูกับแม่ต่อยไงปลาทูไหม
ไหนวะ
เออ
จับมา
นั่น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 กูเด้อ
ไหนล่ะ
นั่นนั่นนั่น
โอ้สามตัวสามตัว
ว้าย
โอ้
นี่นี่นี่
โอ้เออเออเออเอาแม่เอาเอาเอาโอ้
เย้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาด
ไอ้ปลาทูกับตัวนี้
เอาใส่ไปมาเท่า
จะมาถูกให้หมด
นี่นี่
ไล่มัน
จับได้ป่ะล่ะ
นี่ค่ะ
เอา โอ้
เปิดเปิดเปิด เปิด
เอา
เปิด
มันลมซ้ำนั่นเอาตัวเบา โอ้ โอ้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 
มา
คักแต่ว่า
ไหนวะ
ปรากฏ
เดี๋ยวดาวเทียมกูเลย เอาแบบต้น
โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว นี่นี่นี่
โอ้โอ้
เรื่อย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 
โอ้
ว้าย
บ่เขาดอกแม่บ่เขาดอกบ่เขาดอก
เขาปลาลูก
เปิดเด้อเปิดเด้อ ว้ายมาอีกแล้ว
เขาดอก
ว้าย ว้าย
เอาใส่หางใส่หางนะครับ
เปิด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 
เอาว่าอยู่แล้ว
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ โอ้ย ไอ้โชคค่ะ ไอ้โชคไอ้โชค
บ่ไปหยังบ่ไปหยัง บ่ไปหยังบ่หยังบ่ต้องลงมา
เปิด
เอา ทุบลงทุบลงไปบึ้ม
เฮ้ย ลงหัวสิเสื้อ
ทางเทิงนี่บ่ โค โคแม่ โคข้างเทิงโคใหญ่อ่ะ เออ
ใส่ถังใส่ถัง
โอ้ปลายังเนี่ย อ๋อเนี่ยมาเพิ่ง เอานี่ เอานี่ใส่นี่ใส่นี่ คุ้มน้ำโลดคุ้มน้ำโลดไป ไม่ยากหรอกไป เอ๊ะเสร็จเลยนั่นละ
ปลาตัวใหญ่กว่าคนอีก
งมไปงมไปงมไป เอาอันนี้แดงงมไปเออ ขวานแล้วขวานแล้ว
นี่อีกว่า
นี่
นี่ปลาคอนี้ได้เหมือน
โอ้ ปลาดุกเนี่ยปลา
ปลาดุกปลาดุกนี่ตัวรุ่นอยู่เด้ปลาดุกน่ะ
ว่าดูท่านอะไร
เออ
นี่ตัวนี้ได้ปลาดุก
มันหัวคักๆมันจังเจียวมันได้เด้อก็ดู
นี่แต่ว่ามันมือตมมาแล้วเป็นหิน ผมมักแต่ว่า
โอ้ย ฟาดไปก็บ่มุมเห็นบ่นั่น โอ้ยซ้ำนี่ก็ฟาดไปไกลๆอยู่ไม่หยังเนี่ย โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ววันนี้
บอกมันนะผมเลยแม่
ปลาดุกไม้ตัวโตไง ไปแห้งก็ไม่ได้ยาก
ว้าย
เอาจับเบิ้ง จับเบิ้ง
เรื่องเลยจับเอาแม่เอาแม่ ไม่ยังแบบเตะวัน ไป
ปลา โตนี่ได้ป่ะ รุ่นแก๊สก็จะมี
เออ
เอา
เอามันต้องบอกไว้จังไรมัน ตอนนี้
บ่ต้องมานั่นผมเบิ่งสายเลยเบิ่งสายเลย
มันจับก่อนนี่
เบิ่งสายโอ้ย
ผมสายผมสาย ผมสายวันนั้นยังจับ
<laughs>
โอ้ไปยังจับ